ท้องฟ้าแจ่มใสแดดแรงเป็นพิเศษนะครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเตรียมเครื่องเพราะครูกิจจะบินไปโคราชกับพี่คอฟ้ามีเครื่องใหม่ Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo หรือว่า พี เอ สองแปด มาเอี่ยม ทีนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับครูกิจกันว่าแกจะบินไปไหนบ้าง บินไปทำอะไร บินไปหาใคร หรือไปบินหาเรื่องไปหาเรื่องบินที่ไหน เราไปคุยกับแก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบัวนายช่างใหญ่ประจำเฟสฟิงสวัสดีครับทีมงานนะครับปิดหน้าปิดตาหน่อยนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้กลัวโควิดครับผมกลัวเรื่องอากาศปัญหา pollution ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า น้องบัววันนี้เตรียมเครื่องครูเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
วันนี้
วันนี้ครูไปไหนคะ
วันนี้ในเมื่อเครื่องเรานะครับนำเข้ามาจากออสเตรเลียจดทะเบียนเรียบร้อย ซี เอฟ เอ ซี เอฟ อาร์ ยังไม่เคยเดินทางเลยเนาะนะครับทำการช่วงว่างๆก็ทดสอบเครื่องซะหน่อยเนื่องจากเราโอฮอนเครื่องยนต์เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่วันนี้ก็ทำการบินโดยการเติมมันเต็มถังทุกอย่างพร้อม
พร้อมค่ะ
ครับบินออกจากที่สนามเราเบสเราวันก่อนเมื่อวานเราไปที่หัวหิน
หัวหิน
อ่านะครับเติมมาเรียบร้อยวันนี้เราก็จะบินออกจากที่นี่ปุ๊บผ่าน Bangkok ไปที่ราชสีมา
อ่ะ
นะความสูง เจ็ดพันห้าร้อย ความเร็วก็ประมาณสักร้อยนึงไปกับข้อฟ้านักบินตามมือกล้อง
Best Ocean Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot เอ่อ Echo four five seven seven now ready for takeoff runway three four. เอาประมาณสักศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้ ราชสีมา Hotel Sierra Foxtrot Echo สวัสดีครับ
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo ราชสีมา Tower สวัสดีค่ะ Continue approach call report again five mile final Surface wind three one zero degrees four knots Q N H one zero one three.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงท่าอากาศยานนครราชสีมาครับ
ตอนนี้เรามาที่สนามบินราชสีมานะครับ เงียบเหงา ลมแรงอากาศเย็นดีครับ <laughs> ทำการบินวิ่งขึ้นจากเวสต์โอเชียนใช้เวลาทำการบินประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ความสูง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ speed มาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คาดว่ากินน้ำมันไปประมาณ ห้าสิบ ลิตร น่าจะมีประมาณ ห้าสิบ ลิตร เดี๋ยวให้ต่อไปที่ ร้อยเอ็ดนะครับ
ตอนนี้ครูกิจกำลังไปจ่ายค่าแลนนะครับ หลังจากที่เราไปจ่ายเงินค่าแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการบินไปต่อนะครับที่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด
เรามาด้วยเครื่อง Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo นะครับ เอ่อ Piper ตัวนี้เราได้มาใหม่ครับนำเข้ามาจากออสเตรเลียนำเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ใบพัดใหม่นะครับทำสีใหม่นะครับ overhaul rebuild ใหม่ทั้งคันติด avionics ใหม่วิทยุใหม่อุปกรณ์ใหม่หมดนะครับใบอนุญาตเอกสารครบหลายเดือนแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาได้เดินทางบินแต่เครื่องสองที่นั่งก็ประหยัด วันนี้ร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวทำการวิ่งขึ้นไปที่อุดร เราจะออกเอาเบาที่เท่าไหร่นะฟ้าสาม
สามสองสามครับ
สามสองสามนะครับ ไปที่ความสูงที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ทิศตะวันตกนะครับ มันไม่ไกลมากเราก็ไม่ต้องขึ้นสูงมาก และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นสูงมากอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการตามลม นัดบูมกับน้องแคทไว้ เราจะไปเที่ยวต่อเติมมันแวะรับบูมกับแคทที่อุดรแล้วก็เราจะไปเที่ยวหนองคายเที่ยวเลยกัน โอเค ครับ เดี๋ยวตรวจเครื่องแล้วเราไปเลย ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่ร้อยเอ็ดนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราใช้เครื่องอ่า Piper PA ยี่สิบแปดอ่าตัวที่ได้บัตรประจำการใหม่ครับ ทดสอบบินเดินทางหน่อยนะครับ โดยเราเดินทางจากเบสโอเชียนเข้าโคราชที่ราชสีมาครับ จากราชสีมาเราก็มาที่ร้อยเอ็ดแวะพักร้อยเอ็ดเราจะไปไหนนะครับ ให้คำนึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องทุกอย่างด้วยนะครับข้อกฎหมายปลอดภัยสบายใจนะครับ
Hotel Sierra Mike Tango Mike Direct Nista Descend three thousand four hundred feet Clear R N A V runway zero three Report over Nista.
จนตอนนี้เราก็ถึงสนามบินหรือท่าอากาศยานอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันที่ท่าอากาศยานอุดรธานีตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำมันนะครับ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน terminal นะครับ เพื่อทำการจ่ายค่า landing นะครับ แล้วก็รับพี่บูมนะครับเข้ามาข้างในนะครับ เพื่อทำการบินไปจังหวัดเลยนะครับ หรือท่าอากาศยานเลยนะครับ เดี๋ยวพี่บูมจะเป็นนักบินที่หนึ่งของ Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo ลำนี้นะครับ Piper PA ยี่สิบแปด ครับผม